เมื่อเขาถูกพายุหิมะถล่มใส่ต้องติดอยู่ในรถ ทางรอดคือโทรศัพท์เครื่องเดียวที่เขามี สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยมินิซีรีส์ระทึกขวัญเรื่อง Wireless หนังปี 2020 นำแสดงโดยไทเชอริเดน ลูคัสเกต และฟรานเชสกาเลียว ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ ขณะแอนดี้กำลังขับรถ เขาก็กดดูข้อความของแฟนสาวที่ส่งมาขอเลิกทำให้เขาเซ็งมาก จึงวิดีโอคอลไปหาเพื่อนที่ชื่อว่าเจค ซึ่งเจคก็ชวนเขาไปปาร์ตี้ที่บ้านของแบรดด้วยกันในคืนนี้ ซึ่งเขาก็จะไปอยู่แล้ว เพราะแฟนสาวจะไป แต่ก็แซงทำเป็นไม่รู้เรื่อง ซึ่งยังไม่ทันคุยจบ แม่ของเขาก็โทรเข้ามา เขาเลยโกหกแม่ไปว่าจะไปค้างกับแฟนสาว แล้วค่อยกลับวันพรุ่งนี้ทำให้แม่เป็นกังวล เนื่องจากมันเป็นคืนปีใหม่ คนจึงมักเมาแล้วก็ประสบอุบัติเหตุ ทันใดนั้นสัญญาณก็ขาดขาดหายหาย เขาจึงวางสายก่อนที่จะถูกตำรวจเรียกให้จอดครับ ด้านแอนดี้เขาพยายามเคี้ยวหมากฝรั่งเพื่อกลบกลิ่นเหล้า และพอตำรวจเรียกดูใบขับขี่ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่แม่ส่ง SMS มาบอกให้เขาระวังเรื่องยา แล้วก็ดูแลรักษารถด้วย เพราะมันเป็นสิ่งที่พ่อรัก ซึ่งผ่านไปสักพักตำรวจที่เห็นเขายังหาใบขับขี่ไม่เจอสักที จึงจะจับเขา แล้วคอยให้พ่อมาเอารถคืนไปในภายหลัง เขาเลยบอกไปทันทีว่าคงเป็นไปไม่ได้ เพราะพ่อของเขาเพิ่งจะตายไปเมื่อหน้าร้อนที่ผ่านมาตำรวจที่ดูเหมือนจะรู้จักกับพ่อของเขาเลยอนุโลมออกแค่ใบเตือน ซึ่งพอตำรวจไปแล้ว เขาก็สั่งให้สิริช่วยเตือน เพื่อไม่ให้แชทตอนขับรถด้วย จากนั้นก็ส่งข้อความไปหาแฟน เพื่อขอเจอกับเธอคืนนี้ ซึ่งก่อนที่เขาจะขับรถไปต่อ เขาก็แอบเติมเหล้าใส่ขวดน้ำ โดยไม่ทันสังเกตเห็นข้อความแจ้งเตือน ให้หลีกเลี่ยงเส้นทางที่เขากำลังจะไป ก่อนเพลงจะเล่นก็มีโฆษณารถเชฟรุ่นใหม่ ที่มี Wi-Fi 5G ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนโผล่ขึ้นมา ซึ่งพอโฆษณาจบ เขาก็เปิดเพลงฟังไปด้วย ดูอินสตาแกรมของแฟนไปด้วย จนได้เห็นเธอจับมือกับใครบางคนทำให้เขาไม่พอใจ ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่เจคโทรเข้ามาพอดี และพอเจคได้ยินเขาบ่นเรื่องแฟน ที่คงไปคบกับคนอื่นแล้วแน่ๆ เพราะเหมือนเห็นมือของผู้ชาย เจคก็บอกให้เขาลืมแฟนซะ แล้วไปหาใหม่ใน Tinder จากนั้นก็เร่งให้เขามาที่ปาร์ตี้ ซึ่งพอเขาขับรถไปได้สักพัก ก็พบว่าทางถูกปิด แถมน้ำมันก็ใกล้หมด เขาเลยต้องเปลี่ยนไปเส้นทางอื่นแทน ซึ่งกว่าจะไปถึงก็เกือบตีหนึ่งทำให้เพื่อนๆในกลุ่มที่ได้รู้เซ็งมาก ด้านแอนดี้เขาเข้า Tinder จนไปเจอกับสาวที่ถูกใจ ซึ่งพอเขาปัดหน้าจอไปทางขวาได้สักพัก เขาก็ได้รับการตอบกลับจากแอป โดยจับคู่ให้ทำให้เขาดีใจ จึงส่งข้อความไปทักเธอ แต่ซีรีก็แจ้งเตือนไม่ให้เขาใช้โทรศัพท์ขณะขับรถตามที่เขาสั่ง เขาเลยต้องวางโทรศัพท์ลง แล้วสักพักแม่ก็โทรเข้ามา แต่สัญญาณก็ไม่ดีทำให้เขาคุยกับแม่ไม่รู้เรื่อง แถมทางข้างหน้าก็ยังถูกตัดขาดอีกต่างหาก เขาเลยกลับรถ แล้วก็จะส่งข้อความไปบอกเพื่อนๆ แต่สัญญาณก็ดันไม่มีอีก จึงส่งไม่ได้ ซึ่งจังหวะที่เขาผละจากหน้าจอมามองถนนมันก็เป็นทางโค้งทำให้เขาเข้าโค้งไม่ทันจึงตกลงไปข้างทาง ขณะแอนดี้หาทางเอารถออกจากกองหิมะแม่ก็โทรเข้ามาบ่นน้องที่เมื่อคืนไปเมาปลิ้นกับเพื่อนแล้วคงจะขโมยเหล้าของแม่ไปด้วยเขาเลยบอกให้แม่ใจเย็นๆเพราะเดี๋ยวจะคุยกับน้องให้ซึ่งพอวางสายแล้วเขาก็กดดูแผนที่ก่อนที่จะโทรไปหารถยกแต่เนื่องจากมีคนโทรเข้าไปเยอะมากจึงต้องรออีก35สายทำให้เขาเซ็งมากจึงตัดสายทิ้งแล้วก็เข้าไปดู TikTok จนเห็นน้องไปเมากับเพื่อนมาเมื่อคืนแถมยังสูบบุหรี่อีกด้วย เขาจึงโทรไปหาน้องแล้วก็บอกให้น้องทำตัวดีๆกับแม่ที่สำคัญก็ให้เลิกสูบบุหรี่ด้วยเพราะพ่อก็ตายไปเพราะมะเร็งมาคนหนึ่งแล้วดังนั้นถ้าน้องสัญญาว่าจะเลิกสูบเขาก็สัญญาว่าจะไม่บอกเรื่องนี้ให้แม่รู้เช่นกันด้านแอนดี้เขาโทรไปหาเจคให้ขับรถมารับเพราะติดต่อรถลากไม่ได้ซึ่งก็บอกแม่ไม่ได้ด้วยเพราะถ้าแม่รู้ว่าเอารถพ่อมาแล้วเป็นแบบนี้จะต้องเป็นเรื่องใหญ่ ที่สำคัญเขาก็ไม่มีใบขับขี่สุดท้ายเจคเลยจะไปรับแต่ก็ขอสั่งเมาก่อน ขณะแอนดี้เดินลงไปสำรวจแถวๆนั้นแคลรี่ผู้หญิงที่เขาทักใน Tinder ก็ทักมาเขาจึงคุยกับเธอแล้วก็ชวนเธอมาปาร์ตี้ด้วยกันแต่เธอก็ไม่ไปเพราะเพิ่งอกหักเขาเลยบอกบ้างว่าตัวเองก็เพิ่งอกหักเช่นกันเพราะมีปัญหาทางบ้านเลยไม่มีเวลาให้แฟนจังหวะที่กำลังถามเรื่องแฟนเก่าของเธอว่าเลิกกันเพราะอะไรเจคก็ส่งข้อความมาถามว่าจะให้บอกใครหรือเปล่าเขาที่กลัวว่าเรื่องนี้จะรู้ไปถึงหูแม่เข้าเลยห้ามเจคไว้จากนั้นก็กลับมาอ่านข้อความของแคลรี่ต่อจนได้รู้ว่าเธอเลิกกับแฟนเพราะแฟนติดปาร์ตี้ซึ่งยังไม่ทันที่เขาจะได้พิมพ์คุยกับเธอเขาก็ลื่นล้มไปเสียก่อน ด้านแอนดี้เขากลับมาที่รถและพอถอดรองเท้าออกก็เห็นเท้าของตัวเองบวมมากจังหวะนั้นเองข้อความของเจคก็เด้งขึ้นมาเตือนอีกครั้งเขาเลยได้รู้ว่าตัวเองส่งข้อความผิดไปซึ่งก็ดันส่งไปให้แม่ด้วยทำให้เขาตกใจแต่ดีที่แม่ยังไม่ได้อ่านเขาจึงโทรไปหาน้องให้ช่วยลบข้อความให้และกับที่ถ้าน้องมีอะไรอยากปิดแม่เขาก็จะไม่บอกให้แม่รู้เลย ตอนแรกน้องก็ลังเลเพราะกลัวแม่จับได้แต่พอได้ยินเขาขู่ที่จะทวิตเรื่องผ้าที่น้องใช้ช่วยตัวเองน้องจึงยอมทำขณะรอน้องทำภารกิจอย่างลุ้นระทึกแม่ก็หันมาเห็นน้องเขาพอดีสายจึงถูกตัดไปทำให้แอนดี้ลุ้นมากว่าน้องจะทำสำเร็จหรือเปล่าเลยส่งข้อความไปถามกับน้องว่าลบหรือยังทันใดนั้นน้องก็โทรกลับมาแต่กลายเป็นเสียงของแม่แทนเพราะน้องเอาโทรศัพท์ของแม่ไปส่วนแม่ก็คว้าโทรศัพท์ของน้องเอาไว้ได้จึงอยากรู้ว่ามันเรื่องอะไรกันเขาเลยโกหกว่ารถถูกขโมยตอนเขาลงไปซื้อพิซซ่าจากนั้นก็ขอโทษแม่ยกใหญ่ พอแม่รู้ก็เลยจะช่วยแจ้งความทำให้เขาตกใจแต่ก็ห้ามแม่ไม่ได้เพราะจู่ๆสัญญาณก็หายไป โดยจังหวะที่เขากำลังจะพิมพ์บอกให้แม่ไม่ต้องไปแจ้งความน้องก็ส่งข้อความมาก่อนว่าลบข้อความให้แล้วเขาเลยค่อยเบาใจแล้วก็ตัดสินใจลบข้อความที่จะส่งให้แม่ทิ้ง ขณะแอนดี้นั่งรอให้เจคมารับเจคก็ส่งข้อความมาถามว่าจะให้บอกเพื่อนๆไหมแต่เขาก็ขอไว้พร้อมกับรื้อรถเล่นไปเรื่อยจนไปเจอกับไฟแช็กของพ่อทำให้เขาคิดถึงพ่อและพอเห็นรูปที่พ่อถ่ายคู่กับรถคันนี้เขาก็เอาไปโพสต์ลงโซเชียลกูเรื่องที่รถถูกขโมยเป็นตุเป็นตะทำให้มีคนเข้ามาแสดงความเสียใจกับเขาเป็นจำนวนมาก ด้านแอนดี้เขาไม่มีอะไรทำเลยไล่ดูอินสตาแกรมไปเรื่อยจนเห็นว่าเจคยังไม่ได้ออกมาจากงานปาร์ตี้เลยทำให้เขาตกใจจึงรีบโทรไปหาเจคทันทีแต่คนที่รับสายกลับกลายเป็นแบดเจ้าของปาร์ตี้ที่เขาเกลียดแถมหมอนั่นยังมาเสนอแนะให้เขาค่อยๆคิดแล้วเดี๋ยวก็จะจำได้เองว่าใบขับขี่อยู่ที่ไหน ซึ่งพอได้คุยกับเจคเขาก็ไม่ค่อยพอใจที่เจคยังไม่ยอมออกมารับแล้วก็เอาเรื่องใบขับขี่ไปบอกกับคนอื่นแต่ก็พยายามพูดดีๆแล้วก็เตรียมเรื่องรถถูกขโมยว่าเขากับเจคไปซื้อพิซซ่าด้วยกันโดยคนขับก็คือเจคทำให้เจคไม่พอใจที่เขาโกหกจนเละเทะไปหมดแต่พอได้ยินเขาบอกว่าพรุ่งนี้นอกจากเป็นวันปีใหม่แล้วยังเป็นวันเกิดพ่อด้วยและเขาก็เศร้าขึ้นมาเจคเลยไม่ถือสาแล้วก็รีบออกไปกับเพื่อนซึ่งเขาก็เตือนให้เจคมารับเขาด้วยก่อนที่เจคจะวางสายไป ขณะแอนดี้ดูคลิปสอนวิธีสตาร์ทรถเพื่อเอามาใช้ทำกับรถของตัวเองให้เหมือนกับถูกขโมยมาน้องก็โทรเข้ามาหาเขาโดยใช้โทรศัพท์ของแม่เพราะของตัวเองถูกแม่ยึดก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะตอนแรกเขาบอกว่าเป็นเรื่องแฟนแต่เห็นเขาพบว่ารถถูกขโมยซึ่งยังไม่ทันที่เขาจะได้คุยอะไรกับน้องแม่ก็ใช้โทรศัพท์ของน้องโทรเข้ามาเขาจึงวางสายน้องไปแล้วมาคุยกับแม่ซึ่งแม่ก็มาอยู่กับตำรวจแล้วจึงบอกให้เขาบอกรายละเอียดกับตำรวจไป ทำให้เขาเครียดมากจึงโกหกไปเรื่อยจนแม่สงสัยว่าทำไมเจคถึงเป็นคนขับไม่ใช่เขาขับเองเขาที่ไม่รู้ว่าจะแก้ตัวยังไงเลยทำทีเป็นสารภาพเรื่องที่ตัวเองเลิกกับแฟนก็เลยเมาจนขับรถไม่ได้จากนั้นก็โทษเจคที่ลืมล็อกรถจนรถถูกขโมยพร้อมตกลงกับตำรวจว่าพรุ่งนี้หลังจากกลับมาแล้วเขาจะรีบเข้าไปให้ปากคำทันที ส่วนแม่พอรู้เรื่องที่เขาเลิกกับแฟนแม่ก็แสดงความเสียใจกับเขาและบอกให้เขาปรึกษาแม่ได้ทุกเรื่องดังนั้นเขาเลยยอมสารภาพเรื่องเล่าว่าน้องไม่ได้เป็นคนขโมยแต่เป็นเขาเองซึ่งแม่ก็ไม่ได้โกรธเขาและจังหวะที่เขากำลังคุยอยู่นั้นเจคก็โทรเข้ามาหาแต่เขาก็กดปฏิเสธรับสาย ต่อมาขณะแอนดี้กำลังนั่งฟังเพลงเจคก็โทรเข้ามาอีกครั้งแล้วก็ต่อว่าเขาพอรู้มาจากแฟนของเขาว่าที่จริงแล้วเขาไม่ได้โดนยึดใบขับขี่เพราะน้องขโมยไปใช้แต่โดนยึดเพราะเมาแล้วขับต่างหากที่สำคัญเขาก็ไม่เคยพูดความจริงอะไรเลยแม้แต่กับเพื่อนที่จะไปช่วยเขาแท้ๆเขาจึงพยายามแก้ตัวแต่เจคก็โกรธจัดจึงตัดสายทิ้งไป ด้านแอนดี้เขาเซ็งมากจึงหยิบเหล้าขึ้นมาดื่มจากนั้นก็ลองโทรไปหารถยกอีกครั้งซึ่งก็ต้องรอสายที่โทรมาก่อนถึง75สายทำให้เขาโมโหจึงตัดสายทิ้งไปแล้วก็ลองคำนวณระยะทางว่าถ้าเดินจะใช้เวลาเท่าไหร่ ซึ่งพอตัดสินใจจะลองเดินดูจู่ๆก็มีอะไรบางอย่างพุ่งเข้ามาใส่หน้ากระจกรถจนแตกทำให้เขาตกใจ จังหวะนั้นเองก็มีข้อความแจ้งเตือนให้เขารอง้อแฟนเขาเลยโทรไปหาแฟนแต่แฟนก็ไม่รับสายและเข้าสู่ voicemail เขาจึงตัดสายทิ้งแล้วก็เข้าไปกดฟังข้อความเก่าๆของเธอจนได้รู้ว่าเขาขับรถของเธอออกไปซื้อเหล้าจนถูกจับแล้วรถของเธอก็ถูกยึดทำให้เธอโกรธจึงขอเลิกกับเขาแต่พอรู้ว่าที่เขาเป็นแบบนี้ก็เพราะเสียใจที่พ่อตายเธอก็เสียใจไปกับเขาด้วยแต่ก็ทนเห็นเขาอยู่ในสภาพแบบนี้ไม่ได้จริงๆจึงบอกลาเขาซึ่งพอเขากดฟังทุกข้อความของเธอแล้วเขาก็ลบเบอร์เธอทิ้งแม้จะเสียใจมากก็ตาม ด้านแอนดี้เขาพยายามจะส่งข้อความไปบอกแม่เรื่องที่ตัวเองโกหกว่ารถถูกขโมยแต่ยังไม่ทันได้ส่งก็มีข้อความจากผู้หญิงคนหนึ่งใน Tinder ส่งมาหาเขาแต่เขาก็ไม่สนใจหล่อนจึงกลับไปดูโปรไฟล์ของแคลรี่แล้วก็เห็นระยะทางที่เธออยู่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆจึงส่งข้อความไปขอความช่วยเหลือจากเธอแต่เธอก็ไม่เชื่อเพราะถ้ารถของเขาชนกับน้ำแข็งจริงเขาก็ควรไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจมากกว่าซึ่งเขาก็ทำไม่ได้เพราะใบขับขี่ถูกยึด ดังนั้นถ้าตำรวจรู้เขาจะต้องติดคุกแน่นอนตอนแรกเธอก็ไม่เชื่อแต่พอเห็นเขายอมรับความเลวของตัวเองแล้วก็เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปปัจจุบันพร้อมกับคำพูดที่เหมือนกับของเธอว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะมีเหตุผลของมันเธอก็พิมพ์กลับมาว่าแชนนอนนั่นเป็นเพราะจริงๆแล้วเธอไม่ได้ชื่อแคลรี่แต่เป็นแชนนอนนั่นเองแล้วก็ตกลงที่จะมารับเขาทำให้เขาดีใจมากขณะแอนดี้กำลังนั่งรอความช่วยเหลือจากแชนนอนเจก็ส่งข้อความมาหาเขาเหมือนกับสิ่งที่เขาพูดก่อนหน้านี้ถูกแต่เขาก็ไม่คิดอย่างนั้นเพราะเจคต่างหากที่พูดถูกเขาควรจะพูดความจริงไม่ควรโกหกไปเรื่อยซึ่งเจคก็ไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้จึงบอกให้เขาเข้าไปดูในอินสตาแกรมจนก็เห็นแฟนจูบอยู่กับแบรดทำให้เขาโกรธมากจึงเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งแล้วก็ทุบรถยกใหญ่ ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนหิมะกำลังจะถล่มมาทางนี้แถมก็มีเบอร์แปลกๆโทรเข้ามาพอดีอีกเขาที่ไม่รู้ควรจะทำอะไรก่อนสุดท้ายก็ตัดสินใจคว้าเข็มขัดมาคาดไว้ซึ่งก็ทันเวลาก่อนที่หิมะจะโหมกระหน่ำเข้ามากระแทกกับรถก็อย่างแรง เมื่อแอนดี้ได้สติเขาก็พบว่าตัวเองได้รับบาดเจ็บแถมรถยังถูกฝังกลบอยู่ในหิมะอีกด้วยเขาจึงพยายามจะบีบแตรเรียกให้คนมาช่วยแต่ก็ทำไปได้เพียง2 ครั้งเครื่องยนต์ก็ดับลงพอผ่านไปสักพักเขาก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์จึงรีบหามันก่อนจะพบว่าหน้าจอของมันแตกเขาจึงต้องกดรหัสเข้าไปแทนแล้วก็โทรหา911แต่ก็ไม่ติดเพราะไม่มีสัญญาณซึ่งพอค้นหาสัญญาณ Wi-Fi เจอเขาก็พยายามจะมั่วรหัสเข้าไปแต่ไม่ว่าจะมั่วยังไงก็ไม่ถูกเสียทีทำให้เขาโมโหจึงตะโกนด่ายกใหญ่ ขณะที่กำลังหมดหวัง เขาก็ไล่ปิดแอปในโทรศัพท์ จนไปเจอกับ Tinder ที่ค้างหน้าจอของแชนนอนไว้ทำให้เห็นว่าเธออยู่ห่างจากเขาไปแค่1 ไมล์เท่านั้น และสัญญาณ Wi-Fi ที่เขาเจอก็คงเป็นของเธอ เพราะเธอใช้รถเชฟรุ่นใหม่ตามโฆษณานั่นเอง ด้านแอนดี้เขาพยายามตะโกนเรียกแชนนอน แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา เขาเลยต้องไปหาอุปกรณ์มาขูดน้ำแข็งออก แต่มันก็หนามาก จนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ เขาจึงโกรธพ่อที่ซื้อของมาใช้ทั้งที ก็ชอบซื้อแต่ของห่วยๆ แล้วก็ผ่านไปเรื่องที่พ่อมักจะรักไอ้รถคันนี้มากกว่ารักเขาครับ หลังพยายามจนเหนื่อย แอนดี้ที่คิดว่าตัวเองคงไม่รอดแน่ จึงไปนั่งกดดูรูปและคลิปเก่าๆของแฟนและครอบครัว จนกระทั่งเห็นคลิปที่น้องกำลังเรียนขับรถกับพ่อ แล้วก็บ่นว่าเหม็นน้ำมันทำให้เขาคิดอะไรได้บางอย่าง จึงรีบไปขูดหิมะตรงฝาถังน้ำมันออก แล้วก็เอาอุปกรณ์ดูดเบียร์ที่จะเตรียมไปปาร์ตี้ ขึ้นมาดูดน้ำมันใส่ขวดเหล้า จากนั้นก็ฉีกผ้ามาใส่ขวดเหล้าเตรียมไว้ เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว เขาก็อัดวิดีโอบอกว่าตัวเองเป็นใคร แล้วถ้าเขาไม่รอดก็ช่วยมอบโทรศัพท์เครื่องนี้ให้ครอบครัวเขาด้วย โดยเขาได้บอกรักแม่กับน้อง แล้วก็ขอให้แม่ช่วยโทรไปที่เบอร์นี้ เพื่อขอบคุณแชนนอนให้ด้วย ด้านแอนดี้เขาจุดไฟแช็กใส่ผ้า เพื่อทำเป็นคบเพลิงไปละลายน้ำแข็ง ซึ่งแม้จะยากลำบาก แต่เขาก็ค่อยๆทำจนโผล่ขึ้นมาเหนือหิมะได้สำเร็จทำให้เขาดีใจ จึงรีบโทรไปหาแชนนอนทันที แต่คนที่รับสายกลับไม่ใช่แชนนอน แต่เป็นแฟนของเขา ซึ่งเธอก็งุนงงว่าเขาจะลบเบอร์เธอทิ้งทำไม โดยจังหวะที่คุยกันอยู่นั้น ก็มีข้อความจากเจค แม่และน้อง ส่งเข้ามา Happy New Year ให้เขาด้วย ซึ่งพอเธอวางสายจากเขาไปแล้ว เพราะเขามัวแต่อึ้งและไม่ยอมพูดอะไร เขาก็พบข้อความของแชนนอน ที่ส่งมาถามว่าเขายังโอเคอยู่ไหม เพราะเธอติดอยู่ในหิมะเหมือนกัน เมื่อเขารู้เลยรีบโทรแจ้ง 911 แต่แบตก็ดันมาหมดพอดีทำให้เขาโมโหมาก จึงล้มตัวลงนอนบนกองหิมะอย่างหมดอาลัยตายอยากครับ ด้านแอนดี้เขารู้สึกร้อนมากจึงถอดเสื้อออก แล้วก็ได้ยินเหมือนเสียงข้อความดังออกมาจากหิมะ ตรงแถวๆที่เขานั่ง เขาเลยแหวกดูจนเห็นป้ายรถเชฟรุ่นโคโลราโด เลยรีบดึงประตูเปิดออกทำให้พบกับแชนนอนที่กำลังโทรขอความช่วยเหลืออยู่ในนั้น ซึ่งพอเธอเห็นเขาและรู้ว่าเขายังปลอดภัยดี เธอก็โล่งใจ จากนั้นก็รีบขึ้นไปรอความช่วยเหลืออยู่ด้านบนกับเขาครับ แล้วภาพก็ตัดมาที่เจ้าหน้าที่กำลังพูดคุยกับแชนนอน ส่วนแอนดี้ก็นั่งชาร์จแบตโทรศัพท์อยู่ในรถ ซึ่งพอเปิดเครื่องขึ้นมาได้ เขาก็โทรไปหาแม่ทันที สรุปนะครับ ก็เป็นหนังโฆษณารถเชฟรุ่นใหม่ที่มี Wi-Fi ในตัว จนทำให้ทั้งคู่รอดมาได้ล้อเล่นนะครับ เป็นเรื่องราวของแอนดี้ที่เสียใจเรื่องพ่อตาย จนกลายมาเป็นคนติดเหล้าแล้วก็โกหกเป็นนิสัย โดยวันหนึ่งเขาขับรถในขณะมึนเมา แถมยังใช้โทรศัพท์ไปด้วยทำให้รถไถลไปตกข้างทาง แล้วก็ถูกหิมะถล่มซ้ำจนเขาต้องติดอยู่ในหิมะ แต่โชคดีที่สาวใน Tinder ที่เขาเจอตามมาช่วย ซึ่งเขาก็ช่วยเธอกลับจนทั้งคู่รอดมาได้ เพราะ Wi-Fi จากรถเชฟรุ่นใหม่แท้ๆ ก็จบไปแล้วนะครับกับมินิซีรีส์ Wireless ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้ อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.0 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ